ถือว่าเป็นบุคคลที่หายากอยู่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวลูกขอตัวไปทางอื่นเด้อ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็เป็นบุคคลที่มีบุญบารมีราศีที่ได้สะสมมา ให้เราท่านทั้งหลาย
ทางเอฟ ซี นะ
ก็ได้สม
บ่
ก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าอธิการวัด
บ่แม่นฝีมือบ่ ฝีมือบ่
องค์การพระมหา
ฝีมือบ่ฝีมือบ่บุญเนาะเออ
ที่ ปฏิบัติ องค์การ
เฮ้ยเดี๋ยว
พุทธ
ฝีมือบ่จันฝีมือบ่บุญ
คือ ก็คือข่าวผู้บ่ศึกษาผู้แต่งงาน
เนาะ
เป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันและ
แซ่บอยู่วะ
นำพา
ไก่นะบ่เตี้ยไก่ใส่
สาความสามัคคี
ออกมากัน
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ
พุทธ
ดสุผู้สุคนเนาะ
มีทา
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ในทางจาก พระบรมสำคัญ
โดยเนาะ
ตั้งแต่พระพุทธไตรลักษณ์
ตอนนี้ก็บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องก็ช่วงที่
พระธรรม อยากอ่อนดีเอาไว้แก้วสีเนาะ
อ่าเพิ่นก็กำลัง ย้ายศพหลวงพ่อหรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยพุ่นน่ะ สถานที่บ่อนเพิ่น
ยังโหงศพที่พันต่างๆ
ทางทีมงานบ่าวเตียงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตกป่าไป
อ้าโต
สถาน ส่วนวันนั้นฝนเสื้อผมแหงกับสกุลขอขอสูญเสียไป
หลายเฮง
จากโตจากกว้าง
อ้าเครื่องของเพิ่นหลายพอ
พร้อมทั้งบุญกุศล
รอนี่แหละ
สมควร
ที่
เป็นเฮ็ดยังบ่แล้วยังพันพันกว่ากล่อง
มาฝากทางบ้าน จากสิ่งที่อยู่ข้าง
แม่น
ไปซอยของ
สบายดีเด้อเนาะทางบ่าวเตียง
ยังอยู่ข้าวจี้ก็ท่านเอาลงเอาตัวนี้ก่อน
อ้าผม
เออ
โดยโดยสบายดี
มีข้าวจี้มี
จากการทาน
อ่าเบอร์เกอร์มีแซนด์วิช
มันบ่เที่ยงมันเป็นทุกข์
นะ ลายพี่น้องเลย
โอ
แล้วก็มีไก่
้
บ่แม่นตัวตน
ทอดก็มี
หน้าตาอร่อย
ของเฮา
ลองบ่ลอง
<laughs> เป็นตาย้านบ่
ตั้งอยู่
ลองมึงบ่
โอ้ยน้องหากินมาเอ้ย
กับไป
แห
ให้บ่ทาวะ
ม
ลองจักบาทบ่
บ่ทากันอยู่พุ่นเนาะ
<laughs> มันบ่มีผู้ลองบ่
ใส่สายรองกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
โดย เอาสบายดีเด้
โ
อ
เสด็จ
ดยโดย
เป็นละครที่แสดง
ว่าได้พอสมควร
ไปไปเบิ่งทางเพิ่นกำลังเคลื่อนย้ายศพหลวง
โอ
โอ
พ่อลง
้ไปสาพ่อแม่พี่น้อง
้เนาะ
อ่าไปไปไป
เอ้ย
โดยโดย
โดย
นะคณะรับผิดชอบก็ได้จัดเดิน
บรรยากาศเนาะพ่อพี่น้อง
ไปเบิ่งไปชมนำกัน
ทาง หงศพอยู่ด้านเทิงศาลา
สบายดีเช่นกันโดย
เนาะเป็นสีนวล ตั้งเบิดเด้อตัวสีนวลที่จะ
สบายดีเด้อ
ตั้งไว้โต๊ะก่อนนั้นผ้าไตรจีวรเด้อ
โดยพ่อพี่น้องเนาะบรรยากาศเดี๋ยวซาสาวนวลก็
แต่ว่าส่วนที่เหลือจะเอามารวมอยู่ที่เนาะเออมาตั้งไว้
สิไป อ่า
ก่อน หอพระเมรุที่
เข้าไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เอ่อสี่หน่วยท่านเอาตั้งไว้ท่านเนาะรอเพิ่นก่อนเอ่อเพราะว่ายัง โฮงศพยังอยู่เทิงพุ่นนะ
เพิ่นกำลังเคลื่อนศพหลวงพ่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เอ่อยังบ่ทันได้เอาลงมา อ่าโตหอประดับประดาหั้นนะ
โดย อ่า
ยังมีอีกส่วนหนึ่งเอาว่าซั่นเอาตนญาติโยมกับผู้อันนั้นก็ วางดอกเด้ออ่าดอกไม้ธูปเทียน เอ่อเอาไปเก็บไว้ก่อนเนาะเออก่อนกลับไปก่อนอ่าหลีกทางให้ทางคณะรับผิดชอบเพิ่น
ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพหลวงพ่อ อ่า
เพิ่นกำลังได้เอาโฮงศพเนาะตัวอยู่เทิงอยู่เอาลงมา อาศิลวัตห่อ สักอนิจจาเอาลงมาเลยเนาะเออพร้อมด้วย ฝ่ายสักอนิจจาลงมาแย่งไว้ซะแย่งไว้แย่งมาทางเป็นทางพระเดชพระคุณพระทานเพิ่น ยังไปเข้าพิธีแล้วสิบ่ยาก เอาตอนนี้โยมกับเข้าห้องกันเด้อเข้าห้องก่อนก็มาเป็นซีหน่วย
สบายดีสบายด
ลูกหลานก็ช่วยเพื่อนเด้อช่วยคณะรับผิดชอบเพื่อนนะเอาหกศพลงมา
ี โอ้เนาะ
เพราะว่ายังมีส่วนหนึ่งอยู่เพิ่มอยู่ เอามาประดับประดาโต๊ะแต่งให้จบให้งามทางด้านหูก็เอาลงมาเนาะเออลงมาประดับประดาตกแต่งอยู่ด้านหน้านี้ ส่วนมาเป่งจับรอไว้ก่อนเด้อจับรอไว้ก่อนให้ทางคณะรับผิดชอบเพื่อได้ประดับประดาตกแต่งทางหอพระเมรุแล้วสมบูรณ์ก่อนและจึงเราจึงไปวางเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาขันมาเป่ง
อ่าสบุญซื้อดะบ่นี่สบุญ
ไปทางไหนแหละไปทางไหนแหละ
โดยโดยเท่าไรน้อ
อ่าก็ถือว่า
สิบพันกีบ
ปัจจุบันนี้ทางคณะผิดชอบ
โดยเนาะ ซื้อ
กำลัง
มา
ดอกไม้
ประดับประดาตกแต่ง
มา
เนาะ
หอศพหอพระเมรุ
โดยสบายดี
เป็นระเบียบเรียบร้อย ตามลักษณะเนาะให้มันจบให้มันงาม เป็นจากไปแล้วแต่ผู้อยู่ก็ให้มัน
<laughs> โดยเนาะ
จบงามหอจบงามตา เป็นบุญเป็นกุศลแก่ลูกแก่หลานเป็นเกียรติเป็นบารมีเป็นราศี
อ่านั่งรอได้เนาะสบายดีเด้อโดย
ที่ทางยาคูเพิ่น
<laughs>
ได้
โดย
บวชเข้ามาได้อยู่ในวัดวาพุทธศาสนา
โอ้
เป็นบุคคล
ขอบใจด้วยแม่เด้
เพิ่นเห็นบ่
ที่หาได้ยาก
อที่ติดตามลูกนะ
โอ้
อันหนึ่ง
โดยสบาย
วันที่
ที่จะ
ดีเด้
สิบสามนี่ได้สิ
อ
เข้ามาแล้วมันคงขนมแก่นในวัดวาพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นบุคคลที่หายากอยู่เนาะ
ขึ้นเฮือนน้องไอเดีย อ่ะเดี๋ยวลูกขอตัวไปทั้งเพื่อนเด้อ
เพราะฉะนั้นก็เป็นบุคคลที่มีบุญบารมีราศีที่ได้สะสมมา ให้เราท่านทั้งหลายก็ได้ความจิตความใจมาร่วม
ทางเอฟ ซี นะเอฟซีสวรรณเขตเฮาเพิ่นก็
เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อรำลึกคุณงามความดี ที่ทาง ยาปูวงปูวงคำจุนมณีได้กระทำไว้ต่อ ประเทศชาติบ้านเมืองต่อวัดวาพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ ดังที่วัดตัวนี้เลยเนาะเออจำปาทองสองวางเนี่ยที่เราเห็นไปเพิ่นก็ได้นำพาสร้างสา หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในวัดในวาของพวกเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ประจักษ์ตาให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น เอาคณะรับผิดชอบเอา ประดับประดา เอามักเบ่งเนาะมัก
ตำบ่ดังนะมันบ่แซ่บ
สบายดีเด้อว่าจันเด้อ สบายดีสบายดี
อ่ะควบกันควบกันนิดนึงเนาะ
กำลังรอสีมือ
ลากคุกลากคุก
อ่าตัว
บ่มีแหละบ่บ่เก็บ บ่มีแหละ
ลากคักหลายมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีทั้งกล้องทั้งนั้นเนาะ <laughs> ฝั่งนั่นกล้อง
เอาจักนิดเนาะเอาเบิดนี่ตามอายุบ่
กล้องลาย
อายุบ่จัน เอาชนะตัวนะ มาเห็นว่า
เอาอันเพิ่นว่าเอาไปซี่แล้วได้ ตำแบบว่า พอกลางเลยมันจะแซ่บ
เอาต่อไปเป็นการ
<laughs>
เชิญตามสบายเด้อ
มามาว่าที่ตามกินลงเบิ่งโอ้มันเสียสีมือข่อยได้ข่อยสิตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดให้แม่เด้อ
สภาพเชิญตามสบายเด้อจ้า เข่าก็มีเด้อ
โดยโดยโดยมา
ยังเนาะ
ทางวัด
ลงมือลงมือเองเด้อบาดนี้โอ้โชว์อีก
เอลออนนะเอลออนนะเอลออน เอลออนน้ำ
ไอ้จิ้มมึงก่อนเอ้า
เต้นนะหมอจัน
สากเบือ
ลูกข่อยบาดนี้เต้น เต้นยังบ่แล้วอยู่
มาไหมลูก
นึกละ
มาไหม พ่อจ๋า
เอาแล้วแป๊บนึงเด้อเนาะ
ก่อนอื่นขอน้อมคุณศรีรัตนตรัย
เอาแล้ว
ได้กินอยู่บ่นี่
เป็นคุณสิริบวรพุทธศาสนา
ตำมันเด้อตำมันบัดเดียวเลย
ขอน้อมไหว้วันทาในท่านเอกสมบูรณ์ เกียรติโยประธานที่ปรึกษาอบต
เอาเอา
ใช้แนวปาดแนวแพงเพิ่น
มีดเข่าเด้อมีดเข่าเด้อระวังมือ
ขอน้อมนมัสการในท่านสุจันทร์
เป็นมีดบาดมือนั่นเลย
ธรรมวโรประธานอาวุโสนครไกรส
แต่ย่านแท้นี่
มือได้บ่ตำตำขายเด้อมื้อน่ะ
ภูมิ ขอน้อมนมัสการในท่านพระอาจารย์พระเถระอนุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกพระองค์
คือเป็นอะไรที่ได้
ขอถือเป็นเกียรติเจริญพรท่านศรีหาสมุไล
และ ไหน
ของเลขาพักนครประธานกวดกาภาครัฐนคร
ญาตินิ้วมือข่อยเฮียอยู่นี่ มีเราเข้าซ้ำพี่น้องเลย
ที่นับถือ ถือเป็นเกียรติเจริญพรน้องเทพ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
มือใหญ่แท้ไอ้นี่
ซึ่งเป็น
เนาะ
ขอคำนี้
โอ้
มีคุณที่สุดแล้วมีอ้ายพี่น้องคนเดียวกันสองคนหรือหนึ่งคน
ยังสุดใจเลย
สบายดีเด้อ
ในคนนี้ขอจะบำรุงคุณนี้ในนี้
โดย
มีดังนี้
เบิ่งสีมือเบา
ให้เขาเลยเนี่ยให้
ใน
จัน
เขาเนี่ย
ปีหนึ่งพันเก้า
เพิ่นเฮ็ด
ให้เขาเลยเนี่ย
ร้อยหกสิบเก้าหาปีหนึ่ง
ให้เขาเลยเนี่ย
อู้
พันเก้าร้อยหกสอง
เอาไว้ให้คนน้ำหลังตำเด้อว่าจัน <laughs>
ได้เข้าเรียน ในเมืองสมุทรนคร
จัดอย่างสนั่นเนาะ
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกหาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
พ่อนไปน้ำแล้วว่าตำมาน้ำพ่อนไปน้ำ
ได้เป็นสมุทรในบ้าน
เลยบ่
เอวอ่อนๆเนี่ยบ่จ๊ะ
เมือง
แม่
บ้านโมกไข่เมืองสมุทรทอง
ได้เห็นต้องยอด เอวอ่อน
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหาปีหนึ่งพัน
มีสากดูแตกโคกจักมานี่
โอ้
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าได้สร้างครอบครัวกับนายเฮืองอยู่ที่บ้านโคกไข่
เห็ดโคงนนรู้ป่ะเนี่ย
เมืองสมุทรทองมีบุตร
พอดีไม่ได้กินเลย
หนึ่งคนชาย ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปด
หอมแท้เหรอจัน
สิบห้าหาปีสอง
หันวิเนาะ
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
พัน
คักคักคัก
สิบสาม
ในการเลยแบบนี้
เมียได้เสีย
มาที่แม่
ทีมงานบ่เตียงเพิ่น
เบิ่งดูเบิ่งดู
มาได้ข่าวในทางก็มีเด้อ
เจ้าเจ้าจะไปชี้แม่แน่แม่บ่แซ่บเลย
ทำน้อยพอแล้วว่าบ่เตียง
เมีย บุคคลที่เป็นที่ฮัก
ต้องเพิ่มหมนาว
ทันได้กิน ทันกินก็อุ้ยอุ้ยแล้วว่าเตียงก็ได้
นัวคักไปยัง
บ่เตียงที่มันสนัดเด้อมันนัวมันบ่นัวบ่นัวเราอีก
เป็นอะไรบาดนี้
รับหูรับตา
บ่
มันยัง
เค็ม เข้มไปเลย
ส่งแล้ว
เข้ม
เอาลงเทประแดกลงลายนี่
เยี่ยมเดี๋ยวเอา
ไก่ชินูบ่ ไก่ประจันบ่
ขอจากลาย นี่บ่มีความสงสัยเลย
เบิดบาทเลย
ยังตื่นกล้องนะ
เนาะ ตื่นกล้องนะ
ไม่ยังพี่น้อง เอาน้ำปลามาเพิ่มขวด
ไม่ข้าไม่ใช่ไม่ข้า
ไป เอากูบีบก็บีบอยู่
ใส่ร้ายผมจักนี่นะ
บ่ได้บักมุงลงอีกวะ
ยังมันกินแต่มะนาวแล้วนี่ เนาะ ขวดแล้วนี่
ทั้งเค็มทั้งส้มแล้วบาดนี้
เอา
มึงเนี่ยบีบใส่มือจนขาวเนาะ
นี่พี่น้องเด้อตำบักหุ่ง บ่แม่นฝีมือบ่ ฝีมือบ่ ฝีมือบ่พุทธเนาะเออ เดี๋ยว ฝีมือบ่จันฝีมือบ่พุทธ
ใช่อยู่วะ
ออกมากันได้กันเนี่ย
นี่ลงเลยดิ
นี่เด้อมันตำเกี่ยวกับมันใกล้
เดี๋ยวแต่ว่าตำมั่วของแท้
วัดสามน้ำสุขาและนำเผาเป็นญาติโยมเฮ็ดบุญประเพณีต่างๆเมื่อมาฮอดวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสาม
เข้มเลย ไปว่าเข้มมูแล้วเข้มน้ำยางอีนี่
เข้มมือว่า
ว่าข่อยสิข่อยแน่นอนอยู่นะแต่
บ่บ่ นะ บ่จริงๆมันก็ได้แล้วผมก็โยก
ในโลกใบนี้สิ่งที่
เออบุญ นี่นี่นี่ เบิ่ง เดินไปเฮ็ดแบบนี้ เต็มที่ ขอบวับรถ
บ่มี
โยนโยน
เอาตามสบายเด้อเข่าเอาเด้อ
เข้าก็มีพร้อม
มีลูกมีเอาเนาะ
นี่นี่ระวังระวังเด้อนี่เด้อ ใครบ่กินระวัง
นี่ กันเลยร้อง
ขนาดเนาะขนาดตีนไก่มีแบบนี่พี่น้องเลย เอาไปยังอยู่เลยนะ
ซิมแม่พี่สา
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วแล้วหวาน
นี่เลย
เผ็ดเผ็ดหน่อยนึงบาดนี้
ได้ได้ได้ไก่
อยู่เลย
แม่แม่มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
แล้วแล้วแล้วบะลี
ไก่เข้ามาก็เด้อ
เอาเอาข้าวเหนียวมานำเด้อ
เยอะข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวก็มีโอ้มีเต็ม
แม่ข้าวเหนียวเลยก่อน
เรียบร้อย เอาแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
ขี่มือบ่จัน ขี่มือมาบุญ
<laughs>
บริพิษได้ข่อยใส่คำนี้บริพิษได้เนาะ
บ่พิษนะ
สองคำ
สองคำแล้วเข้มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าเข้มไปนี้บัด
ชิมไปชิมมาดเท่าเท่าเอามือเราหลอด จังจังจังเช่าเข้มมันนี่นะ
โบ๊ะเลยพี่น้อง
มือเราจุดขาวอ่ะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ไก่ไก่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ลุยน้ำนี่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิกัลยาณังมัสเสกัลยาณังปัญโยกัลยาณังสัทธังสนันสนะสัมปันนังเอวะปาลิปุนังปาลิสุทธังธรรมจักปะกะ
ตอนนี้ก็กำลังสวดมนต์ภาวนาเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังกะเกียม เป็นอะไรเบียดขายดีอยู่วะ อ้าวคือว่าขายบ่ดีบัดนี้ <laughs> มาคนเดียวบ่ โอ้ พี่น้องเครื่องของคนขายเนาะ อ่า บรรยากาศความม่วนพี่น้องเอ้ย
โยสัมปโยตปัจจโยเวปะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาทางนี้กับป้าเพิ่นยังม่วนยัง กินอยู่ตลอด
เอาพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องเอ้ย
เอาใกล้ๆใกล้
แซ่บอยู่ว่าปะเตีย เว้าบ่ออก
เว้าบ่ได้อยู่เว้าบ่ ลุง
โอ้ไปมาเด้บัดนี้
บ่ยาวสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีลุงใหญ่
ผู้รักกับลูกเพิ่มผู้รักผัวเราเฮ็ดคำใหญ่ๆข่อยมักคือหยัง
แม่นแม่นแม่น โซ่เด้อจักบาทเด้อ
ลุงเพิ่มเจ้าแล้วคักมามา
มาเลย
เอ้าให้เฮ็ดคำใหญ่คำน้อยแท้
ยวดว่า
จะได้
จะมาตกบอลไปยังนี่
เด้อ
เป็นยังขออนุญาตในบ้านไปแล้ว อนุโลมให้
ขอพิเศษจักคำแน่
เพิ่นขอมาได้ลุง
ลุงลุงจัดให้น้องน้อยโพดคำน้อยโพด
บ่ยาวจะบี้บ่ยาว ได้อยู่ได้อยู่
โพดบ่น่ะ
บ่แม่น น้องเพิ่นขอมาดิ
ลองมึงจักบาท
เอาเถอะน้องเอา ให้ขอได้จ้ะ
แต่แซ่บอะไร
ปอ คำเขายาก อ่า
อันนี้ลวง
บ่นี่นะ
ลวงลวงลวง
โอ้
กินเบิด
สู้รถซบเนาะ
เอาของ
บ่ได้ลุงเฮิมแล้วบัดนี้
ยาวใหม่
คำเดียวคำเดียว ไปหมุนมาปากหมุนมา
เอาแค่แต่เก้าคือมักแข่งกันอยู่ได้
เออ
อันนี้ของแท้บ่
นี่ของจริงนี่
ของจริงบ่กี่นี่
โอ้เนาะ แม่เป็นโชว์ได้ของจริงได้
เสียบซุป
โอ้ เสียบ
ผ่าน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  ผ่านไปเลย
สโลแกน
สโลแกนว่า บ่จันฝีมือยังอ๋อสโลแกนสโลแกนตำบังฮุง บ่จันอ่าสีมือบ่จัน ขี่มือบ่บุญ แซ่บนัวเก่า
แล้ว เป็นม้วนมันเป็นห่อ เป็นม้วนมันเป็นห่อ
มังนาวบ่อีก หมูมันใหญ่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโดย
งามเลยรอๆเลยทุกวัน
อ้าว
รูปละรอรูปละรอ
อีกแล้วมาบ่เสียง
ไอเชียงไอเชียงเข้าไป
อ่า
เด้อรูปละรอเด้อหนึ่งสองสามรอรอรอ
น้ำน้ำอยู่ว่าเนี่ยโอ้ย
รอยังบ่พอบ่
มันจะนี่แล้วน้องเล็งสุดแล้ว
กินแล้ว
เล็งจนรอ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 
รอเตียง ขอหน้าบ้านมันนะว่าเขาเขาใหญ่มันยังได้
ได้ได้ได้ขอได้อนุญาตเลย
ไม่หมดเย้าหาหาเขาไม่
พ่อแม่พี่น้องเลย
วันนี้เขาแล้วนี่นะ
ลุงขอเข้าอ่ะ
โอ้ยโดยมากินเด้อเนาะ
มาเด้อมากินกันเด้อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะ ช่วงตอนบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอามือเลยบ่
โดย
ยังอยู่บ่จงว่าให้เด้อคง
เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี